เฮ้เดนสวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่นของเล่นกัน ดูสิครับมีของเล่นเต็มไปหมดเลย จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ตัวแรกเลยครับก็คือเจ้ารถมินเนี่ยนนะครับ นี่อันนี้คือกล่องมันนะครับ เราแกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้ว ว้าว ดูสิ อ๋อ มันเป็นรถแบบชนถอยนะครับ นี่เลย เราเปิดสวิตช์ครับ โอ้ มีไฟด้านหน้าเฟี้ยวมากด้านหลัง ไป โอ้ มีเสียงดนตรีด้วยนะครับ ว้าว ดูสิ เท่มากเลยนะครับ โอ้ ง่า ต่อไปครับ นี่ ปิกาจู ต่อไปครับ elephant orange สีส้ม ปิกาจู yellow สีเหลือง แล้วตัวนี้ก็ zebra ม้าลาย green สีเขียว ต่อไปนี่ elephant ช้าง green elephant ช้างสีเขียว ต่อไปนี่ egg dinosaur ไข่ ไดโนเสาร์ <laughs> ออกลูกเป็นปลานะครับ fish ปลา red สีแดง ว้าว ตัวสุดท้ายนะครับ Cow วัว pink สีชมพู โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye